ขออนุญาตค่ะ
ว่าไงส้ม
ผู้จัดการคะหนูจะมาขอส่วนลดให้ลูกค้าเพิ่มค่ะ ลูกค้ารายนี้น่ารักมาก
ส้ม ผมบอกหลายเทื่อแม่นบ่ เวลารับลูกค้าเบิ่งลูกค้า ให้วิเคราะห์ดีดีก่อนว่าลูกค้าต้องการหยัง ส่วนลดหรือดอกเบี้ย อยากดาวน์น้อยหรืออยากผ่อนถูกถูก เวลาเบิ่งลูกค้าต้องวิเคราะห์ดีดี บ่แม่นว่าเปิดไปเบิด มีหยังก็ให้เขาไปเบิด แล้วก็มาขอ แล้วก็แถมเกินอยู่จั่งซั้นตลอดเวลา ขอประจำแถมเกินประจำ มันเป็นจั่งใดขายรถนั่น ต้องแถมเกินบ่ถึงจะได้ขาย หะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
เอ่อ อิหยังเกาะส้ม
แคมเปญค่ะ ให้ผู้จัดการดูแคมเปญให้ใหม่ค่ะ
อ๋อ อั่น เกินบ่ หลายปานใดล่ะ
กะบ่หลายค่ะ ลูกค้าน่ารักก็เลยอยากให้เพิ่ม
รุ่นใด มีใบเสนอราคาบ่
มีค่ะ มีค่ะผู้จัดการ
เอา เอาลองคุยเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวจะลองคุยลูกค้าขอบคุณค่ะ